สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับพุทธนะฮะแล้ววันนี้ก็อยู่กันใน รายการPUD TV นะฮะวันนี้ก็จะมา พาทุกคนมาดูเกมฟรีเกมใหม่ที่เขากำลังจะเข้ามาใน Epic Games นะฮะก็ นี่นะครับผม ก็เป็นเกมฟรีเกมใหม่ที่หลายๆคนรอคอยหลายๆคนอาจจะอยากเล่นเกมนี้มากแต่ไม่มีเงินซื้อนะฮะก็ทาง Epic Games เขาเอามาให้เราแล้วนะฮะ เกมนั้นก็คือเกมDead by Daylight ครับผมโอ้โห นี่นะฮะเกม Dead by Daylight นะฮะ นี่นะครับผมก็เดี๋ยว ต่อก่อนนะฮะ เนี่ยผมเกม Dead by Daylight นะฮะ ก็เกมนี้จะมาเปิดในวันที่2ธันวานะฮะถึงวันที่9ธันวานะ ก็มารับเกมนี้กันเยอะๆนะฮะก็มันเป็นเกมฟรีนะฮะ ก็เดี๋ยวมีเกมอะไรน่าสนใจใหม่ๆมาผมก็จะมาทำคลิปอย่างนี้บ่อยๆนะฮะ ก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกกันเลยฮะโอเคครับ Dead by Daylight จะพ่วงท้ายมากับเกม White Truth Learn ครับผมนี่นะฮะ ก็จะมีมา2เกมนะฮะทุกสัปดาห์เลยนะฮะ บางนะทุกสัปดาห์เลยฮะ นี่ครับผม ก็จะมาลืมรับเกมเยอะๆนะฮะก็เดี๋ยว ผมก็รับเกมฟรีใน Epic Store ไว้เยอะแล้วฮะ Epic Game Epic Game ฮะ นี่ครับผม ผมรับมาเยอะมากฮะนี่นะนี่โอ้เยอะแยะเลยนะ นี่ครับโอ้โหนี่คือเกมบางเกมก็ 2-3 พันเลยนะ นี่นะบางเกม 2-3 พันมาเปิดเลยนะเนี่ย แต่ผมไม่ได้ทำคลิปแค่นั้นแหละฮะแต่วันนี้มันพิเศษหน่อยก็คือ มันเป็นเกม Dead by Daylight จะมาเปิดฟรีนะฮะ เดี๋ยวถ้ามีเกมแบบพวก GTA พวก Ark อะไรนี่ผมก็จะมาทำคลิปนี้บ่อยๆนะฮะ ก็นี่ครับผม ก็จะมาบอกนะฮะเผื่อใครอยากเล่นนะฮะใครอาจจะไม่มีแบบ Epic Games ก็ลองสมัครดูในมือถือก็ได้นะในโทรศัพท์ก็สมัครได้นะฮะ แบบรอตัวเองมีคอม ผมมาทำคลิปนี้เพราะอะไรกันเหรอโอ้โหเพราะว่าผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกกันแหละตามที่ผมบอกไปข้างต้นนะ นี่ฮะ ก็ อีกเดือนหนึ่งนะฮะอีกเดือนหนึ่งเลยก็จะเป็นวันขึ้นปีใหม่แล้วนะก็ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะฮะกับ วันขึ้นปีใหม่นะฮะก็ไม่รู้ว่าจะได้ออกจากบ้านกันหรือเปล่านะฮะ ก็ครับผมอีกเดือนนึงก็จะวันขึ้นปีใหม่แล้วจะพูดย้ำทำไมวะเนี่ย ก็ ไว้ครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เจอกันครับสวัสดีครับ